สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์ศรีมีศรีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการถอดประกอบปั๊มคลัตช์ครับ เครื่องมือที่ใช้มีปลอกแบกตัวเล็กครับบล็อกเบอร์ 12ประแจครับ แหวนเบอร์ 12 และก็คีม มีลวดนะครับ แล้วก็ ปั๊มคลัตช์นะครับตัวใหม่ครับ แล้วเราจะมาถอดตัวเก่าออกกันเลยครับ ใช้บล็อก เบอร์ 12 นะครับ ขันน็อตข้างล่างออกก่อนครับ ต่อ
ต่อไปเราก็ใช้ประแจเบอร์ 12แว่นโกงนะครับถอดน็อตเบอร์ 12 ด้านบนนะครับ แล้วก็ ถอด แป๊บเบรกออกนะครับ ในวิธีการถอดครับก็จะมีอยู่2แบบครับวิธีการแรกครับเราก็น็อตเบอร์ 12 ที่อยู่ติดกับตัวถังหรือ body เรายังไม่ต้องถอดก็ได้ครับแล้วก็ใช้ประแจขันแป๊บออกก่อนคลายพอหลวมๆนะครับ เพื่อในการถอดง่ายนะครับ อันนี้เขาเลือกเป็นวิธีการถอดแบบ ใช้ ประแจขันแป๊บ ถอดหลังการถอด ยึดน็อตเบอร์ 2 ออกทั้ง2ตัวก่อนนะครับ ในวิธีขั้นตอนแรกก็จะมันก็จะง่ายกว่านะครับในขั้นตอน2ก็จะยากกว่านิดนึงแต่ก็ไม่เกินความสามารถของช่างนะครับ ถ้าเป็นคนที่ไม่เป็นช่างครับก็ควรใช้ประแจขันแป๊บขันตัวแป๊บออกพอหลวมๆก่อนนะครับ แล้วค่อยขัน น็อต2ตัวออก ที่ติดกับบอดี้หรือตัวรถ แล้วก็ใช้ประแจขันแป๊บครับขันออก หรือประแจเบอร์ 10เรานะครับ ทำไมถึงใช้ประแจขันแป๊บครับ ก็แบบว่า มันก็จะเป็นหัวที่เป็น เข้ารูปกับ หัวน็อตนะครับ ในการขันนะครับ ก็ยืดอายุการใช้งานของ ตัวหัวน็อตของแป๊บนะครับ ในการขันนะครับ ก็จะทำให้รูดยาก นะครับ ถ้าเราใช้ประแจปากตายเลยนะครับ มันก็จับแค่2มุมนะครับ มันก็จะทำเพื่อ แป๊บที่แน่นมากๆ เราเอาไปขันนะครับ ก็จะเกิดการ ปีนเกลียวหรือเกลียวข้างนอกสึกข้างได้ครับ แล้วก็ขันรอบหน้าเราก็จะขันไม่ได้ครับ อันนี้ก็จะยืดอายุการใช้งานนะครับ ต่อไปเราก็จะเข้าไปในห้องโดยสารครับ เพื่อถอดสลัก อยู่ติดกับแป้นเบรกนะครับ ครับ ครับ แล้วก็เข้าไปในห้องโดยสารกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะถอดออกนะครับ ก็จะมีอยู่3อันนะครับ ก็จะมีคลัตช์เบรกคันเร่งนะครับ เราก็จะถอดตัวแรกนะครับ ก็ถอดตัวคลัตช์นะครับ ก็นำโดยช่างแก๊กครับในการถอดครับ เขาก็จะมีไฟฉายของเขานะครับ เพื่อการถอดเพื่อการส่องการมองเห็น เมื่อเราถอดเสร็จแล้วเราก็จะมาดึง ระบบ ของแม่ปั๊มคลัตช์บนออกนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนนะครับ โอเคครับ ตกอยู่ ตรงนี้ครับ ข้อควรระวังครับก็คืออย่าให้น้ำมันเบรก สัมผัสกับสีรถนะครับ ก็จะเกิดการบวมพองได้นะครับ ในขั้นตอนการเอามาเราต้องใช้มือปิดนะครับ ใช้มือปิดแบบนี้นะครับ ปิดรูน้ำมันเบรกครับ ยกออกมาครับ แล้วก็ไปวางไว้ที่ สำรองของเราครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบของปั๊มคลัตช์ บนนะครับ ครับ ตัวใหม่เราก็เอายัดเข้าเลยครับ เข้าสู่ ชุดบอดี้ของตัวรถนะครับ ในการประกอบนะครับ เราก็ต้องใช้น็อตเบอร์ 12 2 ตัวยึดจับ ปั๊มคลัตช์ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอา ยึดจับเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ขันเนี่ยนะครับ แล้วก็ ใช้ประแจตัวแป๊บนะครับ ขันเข้าก่อนนะครับ ขันพอหลวมๆ ถ้าเราขันน็อตเบอร์ 12 แน่นเลย ก็จะขันตัวแป๊บเบรกยากไอ้แป๊บ ปั๊มบนของแม่คลัตช์ยากนะครับ เพราะว่ามันไม่ให้ตัวนะครับ ถ้าเราขันพอหลวมๆ พอจับยึดของแม่ปั๊มคลัตช์บนเฉยๆมันก็จะมีระยะฟรีโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับ ในการขันนะครับ ครับทำต่อไปครับ ข้อควรระวังครับ คือห้ามขันแป๊บ ของ แป๊บท่อน้ำมันของปั๊มคลัตช์ ห้ามขันให้ปีนเกลียวเด็ดขาดครับ ถ้าขันปีนเกลียว เราอาจจะได้ ซื้อหัวตัวมาขันใหม่นะครับ หรือ อาจจะได้เปลี่ยนทั้งปั๊มเลยนะครับ เพราะว่าน็อตปีนเกลียว หรือถ้าเราตามเกลียวได้ก็โอเคไปครับ ถ้าตามมดของ ปั๊มคลัตช์เสียหาย ตาไก่ของ ปั๊มคลัตช์เสียหาย มันก็จะเกิด การรั่วในระบบคลัตช์นะครับ ก็จะไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเอาแป๊บ เบรกเข้าสู่ระบบคลัตช์นะครับ ในการ เอาเข้าสู่ระบบคลัตช์ก็จะมีอยู่2แบบนะครับ คือเราเอา ปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์บนนะครับ ออกมาไล่ลมก่อนนะครับ ไล่ในระบบของปั๊มบนก่อนครับ ให้สุญญากาศออก และวิธีที่2ครับ เราก็จะมีเครื่องมือพิเศษนะครับ ก็จะเป็นเครื่องไล่ ลมเบรกนะครับ หรือไล่ลมคลัตช์นะครับ ดูด เพื่อเอาน้ำมันเข้าสู่ระบบของตัวสายแป๊บนะครับ ได้เลยครับ ถ้ามีเครื่องมือพิเศษครับ เราก็ใช้ประแจเบอร์12ขันน็อตเข้าสู่ body ของฝั่งของด้านบนนะครับ ฝั่งของด้านล่างเราก็จะใช้ประแจกอแกกข้อต่อยาว บล็อกเบอร์12ตัวเล็กนะครับ เพื่อขันเข้านะครับ เมื่อเราขันข้างบนเสร็จแล้วข้างล่างเราก็จะใช้กอแกบ ข้อต่อยาว บล็อกเบอร์2เล็กนะครับ ขันเข้านะครับ แล้วก็ปรับหมุนไปทางด้านเข็มนาฬิกานะครับ ตามเข็มนาฬิกาครับ เราสังเกตง่ายครับในการขันนะครับ แล้วก็สังเกตตามเข็มนาฬิกาครับ ถ้าเข็มนาฬิกา หมุนตามเวลามันก็จะหมุนเข้านะครับ ถ้าหมุนทวนก็คือหมุนออกนะครับ ถ้าเป็นเกลียวกลับนะครับ เกลียวกลับก็พวกเป็นของพวกเกลียวพัดลม พวกอะไรที่เป็นเกลียวกลับนะครับ หมุนเข้าเกลียวซ้ายนะครับ หมุนออกเกลียวขวานะครับ เพื่อล็อกให้แน่นนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้ประแจเบอร์10ครับขันแป๊บเบรกเข้าให้แน่นนะครับ
สลัก
ครับต่อไปเราก็จะเข้าไปในสู่ห้องโดยสารนะครับ เพื่อไปประกอบแป้นเบรกเข้าสู่กับสลักของตัว ปั๊มเบรกเฮ้ยปั๊มคลัตช์บนนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ก็จะมี3อันนะครับ ก็จะเป็นคลัตช์ ตัวที่กำลังทำครับ แล้วก็ตัวกลางตัวเบรกครับ ตัวต่อมาเป็นคันเร่งนะครับ ตายแล้วกู เสร็จเรียบร้อย ก็เป็นการประกอบสายสลักเข้าสู่ปั๊มคลัตช์กับแม่ปั๊มคลัตช์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อในการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมาดูนะครับว่าแน่นหรือไม่แน่นครับ แล้วก็จับดูครับว่าโยกได้ไหมโยกได้ครับ โอเคนะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ